มีตาราง OT ให้ทำแต่เราไม่สะดวกทำแบบนี้ทำได้หรือเปล่า โลกจริง VS โลกกฎหมาย โลกจริงนะคะ เราก็คงรู้สึกกลัวหัวหน้ากลัวนายจ้างแหละ เขามีตาราง OT มาให้แล้วเนาะเราก็คงจะกลัวไม่กล้าปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธไปก็อาจจะยอมโดนเขาหักเงินหรือว่ายอมโดนออกหนังสือเตือน แล้วก็คิดว่าหนังสือเตือนนั้นมีผลตามกฎหมายด้วย แต่โลกกฎหมายนะคะพลอยขอแบ่งเป็น 2 กรณี ถ้าเขาทำตารางออกมา เราปฏิเสธแต่แรกเลยว่าวันไหนเราไม่ว่าง เราไม่สะดวก เป็นวันที่เราจะต้องไปทำธุระส่วนตัวเป็นวันที่เรามีนัดกับคนรักคนในครอบครัวใดๆเนาะเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะคะ เพราะนายจ้างเวลาที่จำเป็นต้องสั่งให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาเนี่ยต้องขอความยินยอมจากลูกจ้างเป็นคราวคราวไป ความหมายก็คือทุกครั้งที่คุณจะให้ทำคุณต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างทุกครั้ง และความหมายอีกก็คือลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้ เมื่อลูกจ้างบอกว่าในวันนี้ผมไม่ทำครับ ลูกจ้างก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่กรณีที่ 2 ถ้าเขาทำตารางมาแล้ว เรายินยอมไปแล้วอะเราจะมาทำวันนี้วันนี้วันนี้นะ อาจจะเป็นด้วยลักษณะงานนายจ้าง ที่เราจะต้องมีการทำงานล่วงเวลาต่อเนาะเราก็ต้องรู้ว่าลูกจ้างมีคนไหนบ้างจะทำล่วงเวลา เราตกลงที่จะทำล่วงเวลาไปแล้วอะวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรแบบเนี้ยแล้วเราแบบยอมทั้ง 5 วันด้วยความสมัครใจของเรา แล้วสุดท้ายเราไม่ทำเนี่ยอันนี้คือผิดนะ เพราะเราตกลงที่จะทำ OT ไปแล้ว ซึ่งกรณีแบบนี้นายจ้างออกหนังสือเตือนมาก็มีผลตามกฎหมายนะคะ เราปฏิเสธตั้งแต่แรกเนี่ยอันนี้ทำได้ไม่ผิด แต่ถ้าเรายินยอมที่จะทำไปแล้ว แล้วสุดท้ายไม่ไปทำเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดนายจ้างออกหนังสือเตือนได้นะคะ